ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา รับชมนะครับ ในคลิปนี้ ครับวันนี้ผมก็พามาดูลำไยนะครับ ดอกก็เริ่มโรยแล้วนะครับ จะสังเกตว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยติดลูกเลยครับ ก็มีบ้างนะครับ ที่ที่เห็น มีบ้าง อ่า คิดคิดคิดว่า สาเหตุก็ เอ่อ แมลงแมลงน้อยนะครับ หนึ่งสาเหตุละ สาเหตุที่สองก็คืออาจจะสภาพอากาศนะครับ จะหนาวก็ไม่หนาวจะร้อนก็ไม่ร้อนนะครับ อ ดอกชุดแรกที่เขาบาน เขาจะเป็น ตัวเมียซะส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้ก็จะเริ่มมีตัวผู้ ออกมา ตัวเมียเนี่ยก็เริ่มโรยแล้วเออเริ่มโรยแล้วครับ หลังจากตัวผู้มาก็ อ่าคงไม่ทันนะครับ ก็หยุดไปตัวเมียก็หยุดบานไป ก็เป็นดอกตัวผู้ ที่บานออกมาเต็มเลยครับ ตัวผู้ก็เริ่มโรยแล้วครับ ทีนี้ ดอกก็เริ่มห่างละ ก็เหลือที่เหลือนี่ ท่านเห็นไหมครับอ่าที่เหลือนี่ อ่าก็จะเริ่มมีตัวผู้ขึ้นมาใหม่นะครับเออเออตัวเมียนะครับขอโทษครับ อ่าก็จะเริ่มมีตัวเมียขึ้นมาใหม่นะครับ ก็รอลุ้นอ่าดอก รอบสุดท้ายนี่นะครับ ว่า จะติดไหมนะครับ ครับ เห็นไหมครับจะเริ่มออกมานะครับสำหรับยอดเอ่อสำหรับดอกที่เหลืออยู่นี่นะครับ จะมีจะมีเกสรนี่คือดอกตัวเมียนะครับ เกสรยาวๆเนี่ยครับ นะครับ อ่าแล้วก็ ลำไยที่ลักษณะแบบนี้ส่วนมากจะเป็น ช่อสะเดานะครับ ช่อที่ ยอดที่ออก ออกดอกมาเลยนะครับ ไม่มีไม่มีการแตกใบเลี้ยงนะครับ มีก็ประมาณ ใบสองใบเท่านั้นนะครับ เรียกว่า ช่อดอกสะเดานะครับ จะติดผลนี่ค่อนข้างที่จะห่างนะครับ แต่ก็ติดอยู่นะครับ อ่าแต่ลูกห่างหน่อย นะครับ คือ ดอกตัวผู้บานออกมาไม่ทันดอกตัวเมียนะครับ มันก็เป็นตัวผู้ตัวผู้ไปหมดเลยนะครับ ก็คงจะนะครับรอลุ้น ดอกที่ยังไม่บานนะครับว่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่าถ้าเป็นตัวเมียนี่โอกาสติดก็ ค่อนข้าง มีเยอะอยู่นะครับ สำหรับช่อที่มี มีใบออกมานะครับ มาด้วยเนี่ย จะเห็นได้ว่า จะมี จะมีผลเล็กๆติดอยู่นะครับ อ่า ก็มีบ้างนะครับก็มีอยู่ ครับเห็นไหมครับ จะเห็นเยอะกว่าช่อสะเดานะครับ เดี๋ยวพามาดูทางนี้เถอะ นี่ครับ นี่ครับ ที่บานออกมาที่เหลือที่เหลือนี่เป็นดอกตัวเมียหมดเลยนะครับ ก็อาศัยแมลงแล้วครับ อาจจะ เอาเกสรตัวผู้จากช่ออื่น มาผสม กับช่อนี้นะครับ เพราะส่วนมากจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวผู้นี่เกสรเนี่ยจะจะโรยแล้วนะครับ เริ่มแห้งเริ่มโรยแล้ว ถ้าติดหมดทุกลูกโอ้ก็โอเคแล้วครับ คงจะเยอะเกินไปแล้วครับ ครับขอบคุณครับที่ ติดตามรับชมนะครับ แล้ววันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ